เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ล้าง ทุกอย่างของเราเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถั่วแปบที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือถั่วลายเสือแก่แล้ว ก็คือเวลาเอาไปเอาไปปรุงแล้วเนี่ย สมมุติว่าข้างนอกมันลายๆแบบนี้ใช่ไหม มันมันแก่ มันมันเหมือนกับว่ามันแก่แล้วอะนะ ถ้ามันแก่แล้วเราก็แกะออกมาได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเอาจะเอาไปปรุงก่อนยังไม่แกะนะคะ นี่มันก็แกะออกมาได้อีกชั้น แกะง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเหมือนถั่ว ถั่ว ส่วนอันนี้ก็คือหอม หอม หอมแขก แล้วก็ ยอดฟักทอง แล้วก็เห็ดหูหนูก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ถั่วแปบก็จะคือจะแกะประมาณนี้นะคะ ก็คือบีบๆ แกะออกเล็กๆแบบนี้ ส่วนไม้ที่ไม้ที่กินได้ก็คือเราจะเอาไปขูดหนังออกก่อน ก็คือขูดหนังออกประมาณนี้นะคะ ที่เราจะกินก็คือจะเป็นหนังตรงนี้แหละ แล้วก็จะเห็นเนี่ยตรงขาวๆเนี่ยค่ะ ตรงตรงแทรกขาวๆเนี่ย นี่เลยที่เราจะกิน เอ่อ อันไม้กินได้นี่ก็คือเราก็จะไปขูดหนังออกเสร็จแล้วก็ผ่าเป็นประมาณนี้นะ แล้วเราก็ล้างน้ำ แล้วก็มาแช่น้ำไว้อีกทีนึง แล้วก็จะมีกระเทียมกับพริก อันนี้คือเราจะเอาไปตำนะคะ เอาไปตำก่อน ก็คือจะมีหมู หมูก็คือเราจะใช้หมูสามชั้นนะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมี ผงขมิ้น เกลือ ผงชูรส แล้วก็ถั่วเน่านะคะ ผงถั่วเน่า ใส่ ใส่ไปแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ นิดเดียวจริงๆ ส่วนอันนี้ก็คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่เราจะใส่ตอนท้ายให้เหมือนกับว่า เอ่อ มันเหนียวเหนียวหน่อยแค่นั้นนะนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นแกงที่ ไม่น่าจะหากินได้นะคะ ถ้าไม่ทำเอง ก็คือหายากอะค่ะ แค่ แค่พวก พวก เอ่อ ส่วนผสมพวกนี้ก็หายากมากแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือปีละครั้ง อันนี้ก็เหมือนกันปีละครั้งเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเรา มาปรุงเสร็จเดี๋ยวเราจะปรุงให้ดูกันอีกทีนะ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปทำกันก็คือเราจะหมักหมูไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหมักหมูกันเลยนะคะ ก็คือเราเอากระเทียมกับพริกที่เราเอาไปโขลกเอาไว้นะคะ เอาไปตำเอาไว้ มาใส่เลย ก็คือพริกสามเม็ดนะคะ แล้วก็ ใส่ผงชูรสไปนิดนึงนะคะ ผงชูรสนิดนึง แล้วก็เกลือ เกลือ ก็ประมาณนี้นะคะ เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาครึ่งอะนะคะ แล้วก็ผงขมิ้น ผงขมิ้นก็ใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้ อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกไปอีกอย่างนึงค่ะ ก็คือใส่น้ำมันไปคลุกด้วยนะคะ เพื่อให้เวลาเอาไปผัดหมูเราจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ก็คือใส่ไปสักประมาณ สอง สองช้อนโต๊ะนะคะ โอเค เราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ไอ้นี่ลงไปเลยนะคะ หอมแดง ก็คือหอมแขกนั่นแหละค่ะ แล้วก็คลุกลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดนะคะ คลุกให้เข้ากันก่อน เพราะว่าตอนเราเอาไปผัดเราจะไม่ใส่น้ำมันแล้วนะคะ เราก็เลยใส่จะใส่ไปในหมูเลย อีกอย่างหนึ่งเพื่อให้มันไม่แห้งด้วยนะคะ เนื้อหมูของเรา เดี๋ยวเราก็จะไปผัดกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาผัดกันเลยนะคะ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ไฟก็คือ ปานกลางไปค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ เราก็ผัดจนหมู สุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่อย่างอื่นลงไป พอหมูเราเริ่มเริ่มได้ที่นะคะ ก็คือหนังตึงๆอะค่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปเลย พอเราใส่น้ำลงไปเสร็จเราก็จะใส่ ไม้ที่กินได้นะคะ ลงไปเลย เพราะว่าเพื่อ เพื่อจะให้ไม้เนี่ยนิ่มด้วยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเสร็จเราก็จะปิดฝาแล้วก็รอให้มันนิ่มก่อนนะคะ เราถึงจะมาใส่อย่างอื่น เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เราตุ๋นไป สิบห้า นาทีเสร็จเราก็ จะมาปรุงใส่ผงถั่วเน่าไปนิดนึงนะคะ ก็คือนิดเดียวเท่านั้นนะคะ นิดนึง แล้วเราก็จะใส่ถั่วลายเสือลงไปเลยค่ะ เพราะถั่วลายเสือจะสุกยากขึ้นมาอีกนิดนึง หลังจากเราใส่ไปเสร็จเราก็จะตั้งเวลาไว้อีกประมาณ ตุ๋นไปอีกสัก สิบนาทีนะคะ แล้วค่อยมาใส่ผักที่เหลือ แล้วก็ปิดฝาค่ะเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ก็คือตอนแรกเรากะว่าจะตุ๋นไปอีกแค่สิบนาทีใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่ามันไม่นิ่ม เราก็เลยตุ๋นไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ สรุป ตอนนี้ก็นิ่มแล้ว เราก็จะมาใส่ผักที่เหลือเลยนะคะ ก็คือจะมีถั่วแปบที่เราเอาไว้ เราก็จะใส่ลงไป แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ ตอนนี้ก็นิ่มแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ยอดฟักทองลงไปเลยนะคะ เราจะปิดฝาเอาไว้อีกประมาณห้านาทีนะคะ ตอนนี้ก็คือห้านาทีนะคะ ประมาณห้านาทีแล้ว เราก็ จะมาชิมรสก่อน คนเสร็จแล้วก็เราก็จะชิมรสนะคะ เบาไฟก่อน เอ่อ รสชาติก็โอเคนะคะ ถ้าเราไม่กินเค็มมากก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนนิดๆนะ พอแล้วค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน มันก็คือคล้ายๆแกงอ่อมอะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือคล้ายๆแกงอ่อมทางเหนือนะคะ พออะไร พอเราใส่ข้าวคั่วลงไปเสร็จใช่ไหมคะ เราก็โรยผักชีต้นหอมเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ว้าว
ตอนนี้แกงไม้กินได้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือหน้าตาแกงไม้กินได้ของเรานะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่ค่ะ จะลองชิมดูนะคะ
ไหนขอกินด้วย
ลองชิมดูสิว่าเป็นยังไง
เออ โอ้โห
ลองกินไม้ไม้ดูก่อน <laughs> อ่าลองกินดูก่อนว่าเป็นยังไง
<laughs> เขาบอกว่าเผ็ดเผ็ด
อืม นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ
เออ เออเป็นไงเผ็ดไหม
คือมัน อือหือรสชาติแบบเผ็ดซ่า
เผ็ดซ่า
เหมือนเหมือนคล้ายๆเรากินหม่าล่า คือ
เหรอ
ลิ้นมันชาๆหน่อยอ่ะ
เหรอ
อืม
เออเดี๋ยวน้องถือได้เดี๋ยวพี่ของกิน
ไม้นี่มันไม่ได้กินได้ทั้งหมดนะ คือมันเหมือนกับว่าเราลูดกินอ่ะ เหมือนเราลูดกินก้างปลา
เหรอ
อืมเราก้างมันต้องออกไปอ่ะ
ถ้าพี่กิน ถ้าพี่กินใหญ่อย่างนี้มันมันมันจะไหวไหมอุ้ยเจ็บไหม
โอ้ไม่ไม่น่าจะไหวนะ เออเอาเล็กๆก็พอแล้วนะ
เหรอ
เผ็ดซ่า
เดี๋ยว
แล้วก็ชาที่ลิ้นอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
อืม
ลองดูนะนิดนึง
อืม โอ้แต่ละ แล้วแต่ละลิ้นชา
อืมมันกินได้มันมีเนื้อแบบเละๆออกมา
อืมมันมันคล้ายๆรูดเอากินเนื้อตามก้างปลาเนาะ
อืม อืมอืมโอ้ยมันเผ็ด
อืมเผ็ด
เผ็ดแปลกเผ็ดแบบหม่าล่าเผ็ดแบบหม่าล่าอืม
อืม เผ็ดซ่า
แปลกๆเนาะ
อันนี้ก็คือถั่วถั่ว อะไรนะ
ถั่วมันหมู
เออถั่วมันหมูเรียกอีกชื่อนึงก็คือถั่วลายเสือ อ่ะคืออันนี้คือเราก็ใช้มือแกะได้นะคะแกะแกะเอาแต่กินแต่ข้างในนะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่กินไม้ได้ไหมเนี่ยแต่ว่า
ได้ได้ไม่กินไม้ก็ได้โหรู้สึกไม่ค่อยโอเคเนาะไม้มันอ่ะมัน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 แล้วแต่คนชอบอะเนาะ
อืม
มันชาที่ลิ้นอะ
มันชาเลยอ่ะเออมันชามากเลยอ่ะ มันชาที่ลิ้นเลยนะ
ส่วนถั่วมันหมูมันก็
มันก็คือถั่ว
มันคล้ายๆถั่วแต่มันก็มีกลิ่นเฉพาะตัวนะ
อืม
อืมก็ คือเหมือนถั่วอะ
อืม
ส่วนไม้นี่ก็คือ
มันแล้วแต่คนชอบเลยจริง
ถ้า ถ้าเออถ้าชอบกินหม่าล่าก็ถือว่า อ่ะโอเคเลยแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยชอบกินละมั้งเนอะ
ๆอืม เออไม่ไม่ชอบ
มัน มันชาที่ลิ้นมากเลยอ่ะ
อาการมันแปลกๆยังไงไม่รู้พูดไม่ถูก
อ่ะเดี๋ยวเราก็ จะกินจนหมดเลยแล้วกันนะ
เออ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะไหวไหมโอเคงั้นก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ